สวัสดีครับพี่รถก็เรียบร้อยแล้วนะครับถ่ายของเหลวนะฮะ น้ำมันเฟืองท้ายน้ำมันเกียร์น้ำมันเครื่องกรองน้ำมันเครื่อง กรองโซล่าแล้วก็เปลี่ยนแบตเตอรี่เปลี่ยนไฟที่แตกนะครับ ไฟที่แตกไฟเลี้ยวที่แตกนะฮะ กรองโซล่ากรองเครื่องน้ำมันเครื่องตั้งสายพานเปลี่ยนแบตเตอรี่ให้พี่ใหม่เลย แล้วก็ถ่ายของเหลว แล้วก็เช็คระบบไฟ แต่ นะฮะไฟเลี้ยว พอดีเดี๋ยวเขามาเจาะไอ้ท่อประปาครับเจาะท่อประปาเดี๋ยวผมต้องเอารถออกมาข้างนอกเดี๋ยวผมไปเชื่อมบุกี้ข้างนอก รถสไลด์เอาไปหลบไปแล้วนะครับ ก็ซื้อไปพี่ใช้ได้เลยนะฮะแล้วก็อัดจาระบีให้เรียบร้อยเดี๋ยวทาโซ่นิดนึงหยอดโซ่ทาจาระบีให้พี่ นะครับ เลี่ยมฮะพี่ เห็นไหมฮะ ไม่ซื้อนี่เสียดายตายเลย ลูกค้าอีกเจ้าหนึ่งเสียดายไปแล้ว เปลี่ยนคันไปแล้วเอาตัดสินใจช้ากว่าพี่ เปลี่ยนเป็นอีกคันหนึ่ง นะฮะ คือ เราก็ให้สิทธิ์ท่านที่วางมัดจำก่อน นะสวยครับพี่เลี่ยมนะฮะ ภายในเนี่ยยังสีเดิม ข้อดีของญี่ปุ่นที่ถ้าไม่ทำสีอ่ะเวลาพี่ปล่อยต่อพี่จะได้ราคามันเหมือนรถยนต์แหละครับ ถ้ามันอาบน้ำมาแล้วเนี่ยมัน เขาเรียกอะไรอ่ะทำสีมาแล้วเนี่ยมันจะเสียเปรียบตรงที่ว่าราคาขายต่อมันก็จะตกเหมือนรถทำแล้วรถทำสีไปแล้วแต่นี่ได้สีเดิม แล้วก็เบอร์น้ำมันต่างๆนี่ผมจะติดไว้ให้นะครับ ติดไว้ให้อันนี้น้ำมันเบรกอยู่ตรงนี้แต่ว่ามันแปะไม่ได้ผมแปะไว้ให้ตรงนี้เดี๋ยวผมพามารู้จักหน้าปัดก่อนครับ นะฮะ หน้าปัด ตัวนี้น้ำมันความร้อนเกียร์ออโต้นะครับความร้อนเกียร์ออโต้ อันนี้ เตือนน้ำมันเบรกขาด เตือนน้ำมันเบรกขาดเตือนน้ำมันเครื่องขาด เตือนไฟไม่ชาร์จนะครับเตือนไฟไม่ชาร์จอันนี้เผาหัวเปิด on เดินหน้านะครับบิดขวาปกติ สีส้มดับแล้วพี่จึงสตาร์ทเครื่องยนต์อันนี้มีน้ำในกองโซล่านะฮะมีน้ำในถังโซล่าเรามันมีตัว drain อยู่นะฮะตัว drain อยู่ อันนี้มีเครื่องหมายคำถามอันนี้อาจจะเป็น option เผื่อไปสำหรับรุ่นอื่นของเราไม่มีนะฮะอันนี้เกจความร้อนเกจความร้อนไม่ควรเกินครึ่งนะฮะครึ่งกึ่งกลางนะครับนี่ชั่วโมงการทำงานของพี่707แล้วตอนมาแล้ว7 7เท่าไหร่อ่ะ735ผมติดไปติดมา7นี่707นะครับอันนี้เชื้อเพลิงเดี๋ยวไปถึงพาราไปผมจะเติมให้พี่ไปอีก500 บาทนะครับมันก็จะขึ้น พี่ไปก็ใช้งานได้เลยนะครับ อินชิ่ง คือตัดเกียร์นะครับเบรก คันเร่งนะแป้นกับอินชิ่งเบรกคันเร่ง นะครับปุ่มกดแตรนะฮะ จะวิ่งกุญแจก็จะมี3ตำแหน่งนะครับ off นะฮะ on แล้วก็สตาร์ท นะฮะถ้าพี่คาเกียร์ไว้ เมื่อเราคาเกียร์นะเดินหน้าถอยหลังแต่นะบิดกุญแจเนี่ยมันจะไม่เจออะไรเลยมันจะไม่เงียบบิดกุญแจเงียบนะฮะพี่ต้องกดเกียร์ว่างก่อนนะครับแล้วจึงจะสตาร์ทเครื่องยนต์ นะฮะ อันนี้ก็เกียร์เดินหน้าถอยหลังเลยนะฮะตามสัญลักษณ์ก็เลยตามลูกศรเลยเดินหน้าก็วิ่ง ถอยหลังก็วิ่งถอยหลังนะฮะถอยหลังก็จะมีเสียงเตือนนะครับปุ่มกดแต่นะมีสัญลักษณ์ตัวนี้ นะกดเกียร์ว่างก่อนแล้วค่อยสตาร์ทอันนี้เบรกมือ นะอันนี้เบรกมือตัวตั้ง ดึงมาคือดึงเบรกมือผลักกลับคือปลดเบรกมือนะฮะดึงมาคือดึงเบรกมือ มือหมุนพวงมาลัยก้านคันโยกอันแรกยก วางดึงก็หาตัวคือยก ผลักไปหน้าคือวางอันนี้ความหงายเสาผลักไปหน้า เทเสาไปหน้าดึงเข้าหาตัวดึงเสาเข้าหาตัวนะครับตามสัญลักษณ์เขาเลยนะฮะ งากระดกขึ้นกระดกลงอันนี้งาเทนะฮะ ผลักไปหน้าเทบุ้งกี่ลงเทงาลง ดึงก็หาตัวงับบุ้งกี่ขึ้นนะฮะ อินชิ่งเบรกคลัตช์เบรกคันเร่งนะฮะเหมือนรถยนต์ อันนี้แผงฟิวส์นะฮะขันตัวนี้มาขันตัวนี้ออกมาจะเจอแผงฟิวส์ในนี้ ฟิวส์ก็ตามสัญลักษณ์ของเขาเลยนะครับไฟเลี้ยว ramp แต่ horn อะไรประมาณนี้นะครับ ต่อไปอันนี้มือจับขึ้นลงนะฮะสังเกตไหมฝั่งนู้นจะไม่มีพี่ต้องขึ้นลงฝั่งนี้ฝั่งเดียวไม่งั้นพี่เผลอไปโดนคันโยกเนี่ย ไปทับคอลุงน้องตาย <laughs> ติดคุกอีกนะฮะขึ้นลงฝั่งนี้ตัวเปิดฝากระโปรงนี่ฮะ กดตัวนี้แล้วก็ยกขึ้นได้เลย แล้วปิดก็พับกลับได้เลยมันจะมีโช้คอยู่นะฮะ อันนี้แรงดันลมยางนะฮะแต่เราเปลี่ยนเป็นยางตันแล้วพี่ได้ยางตันใหม่แล้วไม่ต้องสนใจตัวนี้สติ๊กเกอร์ตัวนี้นะฮะ ก็ไม้วัดน้ำมันเครื่องนะฮะน้ำมันเครื่องก็ใช้เบอร์40นะฮะ เปลี่ยนถ่ายทุกๆ200 ชั่วโมงนะฮะตอนนี้7 707 789ตีก็1,000เลยอ้าวพี่1,000พี่ถ่ายน้ำมันเครื่องนะฮะ ถ่ายมันเครื่องกองเครื่องกองเครื่องก็ใช้ของสตาร์ด้า L 200ลูกสั้นนะฮะ เครื่อง L 200ลูกสั้นจะมีลูกสั้นกับลูกยาวใช้ของลูกสั้นนะฮะหรือไม่ก็สั่งเราก็ได้เราส่งไปรษณีย์ไปให้ได้นะครับกองโซล่าก็ใช้ของไซโคนเลยมิซูชิไซโคนได้เลยนะฮะตัวนี้จะเป็นตัวไล่ลมนะมีตัวไล่ลม กรณีเผลอที่ใช้น้ำมันหมดก็แยกตัวนี้ แล้วก็ไล่ลมตัวนี้นะครับ รูหายใจ ท่ออากาศดูดกรองอากาศกระปุกพักน้ำ วาล์วปิดน้ำมันโซล่ากรณีใช้นานๆอันนี้ที่เติมโซล่านะครับเชื้อเพลิง ที่เปิดฝานี้ดูน้ำหม้อน้ำเหมือนรถยนต์นะฮะเปิดสองตุ่มนี้ยกขึ้นมาจะเจอหม้อน้ำ แบตเตอรี่นะผมให้พี่ใหม่เลยน้ำมันไฮดรอลิก ของเราก็เติมที่ ขีดบนนะฮะ จะมีขีดอยู่เบอร์68นะฮะ เห็นไหมฮะใส่แนวเปลี่ยนให้เรียบร้อยนะครับพี่ น้ำมันไฮดรอลิกก็เบอร์68เปลี่ยนถ่ายทุกๆ 2,000 ชั่วโมงนะฮะ7ก็พี่ไปเท่าไหร่อ่ะ 2,000 เอาตีสัก 2,000 2,500 2,500 ถึงจะเปลี่ยนนะครับ ของโซล่า ปั๊มโซล่า ซอยยางน้ำล่างซอยยางน้ำบนนะฮะสายพานแบบพัดลม สายพานเดี๋ยวตั้งสายพานหน่อย ยอยขับปั๊มไฮดรอลิกนะครับ น้ำมันเฟืองท้ายอยู่นี้นะฮะมันเฟืองท้าย นะครับ เฟืองท้ายที่อัดจระบี ต่อไปก็ที่อัดจระบีนะครับจระบีก็สักเดือนละครั้งนะฮะอัดจระบี ถ้าฝุ่นเยอะๆก็อัดบ่อยหน่อยของพี่อาจจะฝุ่นเยอะก็อัดบ่อยหน่อยนะฮะ1 จุด 2 จุดนะฮะ2 จุดละ2ฝั่งก็4 จุดนะฮะ4 จุด ตรงกลางอีก5 6 7 จุด 7 จุด 7 จุด 8 จุด 9 จุดนะฮะ10 จุด 11 จุด 12 จุด 13 จุดนะ13 จุด 14 จุด 15 จุด 16 จุด 16 จุดคร่าวๆนะฮะ ที่อาจจะมีของพี่16 จุดคร่าวๆนะครับ ก็ถ้ามีปัญหาอะไรเบอร์โทรเราอยู่ข้างรถนะฮะที่ผมบอกพี่ว่าผมมีน้องอยู่สุราษฎร์อำเภอพุนพินที่สามารถเรียกใช้บริการได้เลยนะครับโอเคนะครับพี่ขอบคุณครับสวัสดีครับ